ความอดทนการรู้จักรออะไรนะเป็นเรื่องสำคัญมากเลย การปฏิบัตินี่แหละ เวลาที่ลงมือปฏิบัตินะ หลวงพ่อก็อดทน นะรู้จักรอด้วยไม่ได้หวังผลเร็วๆไม่ได้นั่งสมาธิ3 วันแล้วกะจะเข้าฌานได้อะไรไม่ได้คิดอย่างนั้นเลย ครูบาอาจารย์ให้นั่งสมาธิหายใจเข้าพุทหายใจออกโธหลวงพ่อก็นั่ง นั่งอยู่อย่างนั้นแหละแล้ว ครูบาอาจารย์ท่านสิ้นไปแล้วท่านพ่อลีท่านอยู่ไม่นานนะสิ้นไป หลวงพ่อไม่มีครูบาอาจารย์อื่นเราเด็กเราไปหาครูบาอาจารย์ไม่ได้ ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์อยู่ภาคอีสานนะ อยู่ภาคเหนือภาคอีสานส่วนใหญ่ เราเด็กเราไปไม่ได้ไม่มีครูบาอาจารย์ หลวงพ่อก็ทำกรรมฐานเท่าที่ทำได้อยู่แล้วอ่ะหายใจเข้าพุทหายใจออกโธทำทุกวันทำไม่เลิกนะไม่เบื่อนะ อดทนบางทีเบื่อบางวันขี้เกียจก็อดทนถึงเวลาก็ต้องปฏิบัติ เนี่ยฝึกตัวเองมาแบบนี้นะ แล้วก็ไม่ได้หวังผลอะไร ไม่ได้คาดหวังอะไรทั้งสิ้นเลย นะภาวนาของเราทุกวันทุกวันทุกวัน จนมาเจอหลวงปู่ดูล หลวงปู่ดูลบอกให้ดูจิต หลวงพ่อก็ดูจิตทุกวัน ไม่ต้องให้ครูบาอาจารย์มาสั่งครั้งที่สอง ครั้งแรกดูไม่เป็น ครั้งแรกก็ไปเพ่งจิตให้จิตมันว่างให้จิตมันนิ่ง นะไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งแล้วบอกนี่คือจิต ดูจิตได้ ไปส่งกันบ้านหลวงปู่บอกทำผิดแล้ว จิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งไปทำจนมันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งทำผิดแล้วไปทำใหม่ เนี่ยครูบาอาจารย์แต่ก่อนโหดนะไม่บอกรายละเอียด ทำผิดเขาบอกนี่ผิดแล้วไปทำใหม่ โอ้ไม่บอกเลยว่าทำยังไงผิดยังไงไม่บอกนะ เราก็ต้องมาสังเกตตัวเองนะต้องอดทนในการเรียนรู้ เอ๊ะทำไมท่านว่ามันผิด ท่านบอกว่าจิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่ง เราไปทำให้มันไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งนี่ผิด ให้ไปทำใหม่ทำยังไงอ่ะ โอ้จิตมีหน้าที่คิดนึกปรุงแต่งให้มันคิดนึกปรุงแต่งสิ แล้วเราก็มีสติตามรู้ตามเห็นความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของมันไป แต่เดิมเราไปทำตัวผิด เราดูจิตเหมือนเราเป็นคนเขียนบทละคร เราจะกำหนดให้จิตเป็นอย่างนั้นจิตเป็นอย่างนี้จิตต้องดีจิตต้องสุขจิตต้องสงบ ทำตัวเป็นคนเขียนบทละคร นี่ท่านบอกมันผิดปล่อยให้มันทำงานไป เราก็เลยเป็นแค่คนดู ละครนะ ในจิตเรานะมีตัวละครมากมาย ทั้งตัวดีทั้งตัวร้ายทั้งตัวเป็นกลางๆทั้งตัวสุขทั้งตัวทุกข์ทั้งตัวเฉยๆอะไรนะ ตัวละครในจิตเรา